สมาชิกแพทยสภา ท่านจะโหวตตามนะการชักนำที่จะให้ลงโทษแพทย์ทั้งสาม นั่นคือการกระทำผิดกฎหมายที่ผมจะอธิบายให้ฟัง มันเหมือนกับท่านเนี่ย เอาเท้าข้างหนึ่งแช่ลงไปในตารางนะครับ แล้ววันที่โหวตคือวันที่สิบสองพฤหัสที่สิบสองมิถุนายนมันคือวันอุบาทความอุบาทจะเกิดแก่ท่านที่แพทยสภาลงโทษแพทย์ทั้งสามเนี่ย เป็นคำสั่งทางปกครอง เพราะฉะนั้นมาตรฐานมาตรฐานของกฎหมายปกครอง จะเข้ามาเป็นบทบังคับแพทยสภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แพทยสภาจะต้องปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญการจะพิจารณาและออกคำสั่งทางปกครองประการแรกจะต้องมีคู่กรณีเกิดขึ้น พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้กำหนดไว้ในมาตรา ห้า วรรคท้าย คู่กรณี หมายความว่าผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณา ทางปกครองเนื่องจากสิทธิของผู้นั้นจะถูกกระทบกระเทือน จากผลของคำสั่งทางปกครอง โดยสรุปแล้วการเป็นคู่กรณีทางปกครองเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียในกรณีนั้น นี่คือมาตรฐานของกฎหมายปกครอง จะต้องมีส่วนได้เสียในการจะเป็นคู่กรณีเพื่อวินิจฉัยนำไปสู่คำสั่งทางปกครอง เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ทำการวินิจฉัยคำร้องของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โดยไม่รับคำร้องเพราะไม่มีส่วนได้เสียทีนี้แพทยสภารับคำร้องมาจากนายศรีสุวรรณจันยาซึ่งเขาประกาศก้องว่าเป็นคนแรกที่ร้องแพทยสภาและมีอีกบุคคลหนึ่งซึ่งก็คงอยู่ในสภาพเดียวกันทั้งสองเนี่ยก็คงไม่มี ส่วนได้เสียอะไรกับชั้น สิบสี่ แล้วก็มาร้องแต่แพทยสภาก็รับคำร้องนี้โดยอาจจะอ้างมาตรา สามสิบสอง วรรคสองของพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า พระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาตรา สามสิบสอง วรรคสองเนี่ยก็บอกว่าบุคคลอื่นคือใครๆก็ได้สามารถที่จะยื่นคำร้องเรียนต่อแพทยสภาได้ แต่อย่าลืมว่ากรณีเนี้ยมันไม่ได้มาตรฐานของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงกว่า ในทางปฏิบัติ ผู้ยื่นคำร้องเช่นในศรีสุวรรณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้กรณีที่จะมาดำเนินการอะไรในฐานะคู่กรณีที่จะต้อง สู้กันน่ะกับ กับ พวกที่เขายื่นคำร้องอ่ะ แล้วแพทยสภาทำยังไง แพทยสภาก็เลยทำหน้าที่เป็นคู่กรณีเสียเองนี่คือจุดบอดที่ร้ายแรงของแพทยสภา จะเห็นได้ว่าแพทยสภาตั้งตัวเป็นคู่กรณีของแพทย์ทั้งสี่ที่เขาพยายามลงโทษน่ะแล้วผลสุดท้ายลงโทษสามท่านนั่นน่ะ โดยแพทยสภา ตั้งคณะกรรมการสอบสวน เสร็จแล้วก็ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองอะไรต่างๆเนี่ย มันคือการทำหน้าที่เป็นคู่กรณีแล้วก็ชงเรื่องขึ้นไป ให้ที่ประชุมมีมติลงโทษเห็นไหมครับว่าแพทยสภาเนี่ยทำหน้าที่เป็นอัยการ แล้วแพทยสภาก็ทำหน้าที่เป็นศาลตัดสิน มันผิดหลักความยุติธรรม ผิดหลักธรรมาภิบาลตามกฎหมายปกครองที่เขาห้ามเอาไว้ มาดูตัวบทกฎหมายที่เขาห้ามเอาไว้ว่าเป็นอย่างไร พระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครอง มาตราสิบสาม เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้หนึ่งเป็นคู่กรณีเอง เห็นไหมว่ามาตรฐาน ของกฎหมายปกครองตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยกำหนดมาตรฐานเอาไว้เช่นนั้นซึ่งแพทยสภาละเมิด แม่บทสำคัญของกฎหมายปกครอง อยู่ที่มาตราสาม ความว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ตามกฎหมายต่างๆให้เป็นไปตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ นี่คือหัวใจที่พระราชบัญญัติอื่นๆเนี่ย ถ้าไม่ได้มาตรฐานและต้องปฏิบัติตามนี้ ความต่อไปเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายกำหนดวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเรื่องใดไว้โดยเฉพาะ หมายความว่าถ้ามีกฎหมายเฉพาะในเรื่องนั้นๆก็ปฏิบัติตามกฎหมายนั้นๆไป แต่เงื่อนไขสำคัญคือ และมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมหรือมีมาตรฐานในการปฏิบัติราชการ ไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ ทวนอีกครั้งหนึ่งข้อความสำคัญตรงนี้ คือปฏิบัติตามกฎหมายเฉพาะนั้นๆแต่ว่ากฎหมายนั้นๆจะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมหรือมีมาตรฐานในการปฏิบัติราชการไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้นี่เลยคือจุดสำคัญมีมาตรฐาน ใช่ กฎหมายพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นกฎหมายเฉพาะที่ใช้ปฏิบัติ แต่เป็นกฎหมายที่เราได้จารณัยมาแล้วปรากฏว่ามีการกระทำ ที่ขาดหลักประกันความเป็นธรรมและมีมาตรฐานไม่ถึงพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนี้ย่อมใช้ไม่ได้ผมจะชี้ให้เห็นทำไมพรบวิชาชีพเวชกรรม สองห้าเนี่ยขาดหลักประกันความเป็นธรรมเนื่องจากเปิดโอกาสให้ บุคคลอื่นที่ไม่มีส่วนได้เสียเนี่ยมาร้องเรียนอย่างเช่นในศรีสุวรรณจันยาเนี่ยมาร้องเรียนมันจึงได้เกิดความเพี้ยนไง ปกติเนี่ยผู้มีส่วนได้เสียจะมาร้องเรียน และในการรักษาโดยแพทย์ ตามเหตุตามผล ถ้าเป็นการร้องเรียนโดยผู้มีส่วนได้เสีย แพทย์รักษาพยาบาลคนป่วยไม่ดีหรือปฏิบัติไม่ดีด้วยประการทั้งปวง ผู้ป่วยเองญาติของผู้ป่วยสามีภรรยาก็จะร้องเรียน ในฐานะเป็นผู้เสียผลประโยชน์ให้จัดการแก้ไขโดยอาจจะลงโทษแพทย์ที่ถูกร้องเรียนนั้นกรณีชั้น สิบสี่เนี่ย ผู้ร้องเรียนเป็นบุคคลอื่นที่ไม่มีส่วนได้เสียมาร้องเรียนแพทยสภา แล้วมันมีความเพี้ยนไหม ความเพี้ยนก็คือ แพทย์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยคือดอกเตอร์ทักษิณเนี่ย รักษาอย่างดี หรือดีมากเกินไป แต่ถูกลงโทษ นี่มันคือความเพี้ยนและการขาดหลักประกันความเป็นธรรมอนาคตที่แลเห็นได้พรบวิชาชีพเวชกรรมสองห้าเนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรืออาจจะถูกยกเลิกแล้ว สถานะของแพทยสภาก็จะต้องเปลี่ยนไป เพราะกฎหมายนี้ไม่ได้มาตรฐานพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กฎหมายวิชาชีพเวชกรรมปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้ ขณะนี้แพทยสภาก็มีสถานะเหมือนตึกสตงที่มันถล่มอ่ะ คนที่คอยควบคุมตรวจสอบคนนู้นคนนี้ก็โดนซะบ้างตัวเองโดนตรวจสอบเหมือนแพทยสภาขนาดนี้ และสมาชิกแพทยสภาที่สนับสนุนมติแพทยสภาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เตรียมตัวรับกรรมการกระทำของตัวเองแล้วกัน เท้าข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกแน่นอน